เขาปลูกมะเขือเทศครั้งแรกเนี่ยนะครับมันไม่งาม พอเขาลองใช้ดูปุ๊บเนี่ยปรากฏว่ามะเขือที่เขาปลูกขึ้นมามันงาม เขาเลยตัดสินใจว่าเอาละสี่วันที่จะมาฝึกอบรมกับศูนย์ฝึกเนี่ยนะครับมา พอมาปุ๊บเนี่ยก็เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเขามั่นใจ นะครับที่จะเป็นสมาชิกที่ดีของศูนย์ฝึกเรา
สำนักงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยนะคะ โดยความร่วมมือกับมูลนิธิ เอ็ม โอ เอ ไทย และก็มูลนิธิ เอ็ม โอ เอ International ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ที่มีการร่วมมือกันนะคะว่าจะต้องพัฒนาเกษตรกรในเรื่องของเกษตรธรรมชาติ หลักสูตรมันก็จะมี สามคืน สี่ วันนะคะ ที่เกษตรกรมาแล้วก็ครูก็จะมีการถ่ายทอด ก็จะมีทีมทีมครูของเราติดตามผลของเกษตรกรแต่ละท่านที่นำไปปฏิบัตินะคะ
ลุงบุญธรรมนี่จะมีหัวใจที่รักเกษตรธรรมชาติค่ะ แกอยากทำอยู่แล้วค่ะ หนูก็เลยพาเขาไปอบรมที่ศูนย์นะคะ คือกลับมาตอนแรกก็มีปัญหานะคะ อย่างมะเขือเทศมินิค่ะ จะเป็นที่ดูแลยากค่ะ ใช้เวลานานนะคะมะเขือเทศเนี่ยค่ะ สมาชิกตอนแรกก็บางคนก็เริ่มท้อๆค่ะ แต่ก็หมั่นติดตามลุงต้องนี่นะ ต้องรดน้ำยังไง แล้วก็ใส่ปุ๋ยยังไงอะค่ะ ต้องดูแลยังไงอะค่ะ
มันไม่เบื่อนะมันมันมันตรงจุดที่ว่าเราอยากจะทำอะครับ มันตรงจุดหัวใจที่เราอยากจะทำพวกนี้พอไปทำอย่างอื่นผมคิดว่าตัวเองนี่ไปไม่ได้แล้วอันนี้มันอยู่ปลูกผักปลูกนี้ถ้ามีคนมาซื้อมันก็มีกำลังใจทำอะครับ
ที่แรกพี่กลมได้สนใจนะเจ้าแฟนได้นำว่าลองไปทำพออันทำพักนี่มันดีนี่ เจ้าก็เลยลองมาทำพอเนาะก็หันว่าเปิ้นขายพักอย่างอี้มันดีเจ้า แล้วก็ได้ไปอบรมก็ว่าพักมันปลอดสารพิษกินแล้วดีต่อสุขภาพเนาะเจ้า
นอกจากว่าจะจะมีรายได้แล้วนะคะ เขาก็ยังมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น คือได้ได้ทานอาหารได้พืชผักที่ปลอดสารพิษนะคะ หลายพื้นที่มากที่เกษตรกรให้ความสนใจ แล้วครูเราก็ช่วยในเรื่องของการจำหน่ายด้วย การตรวจสอบคุณภาพ
เดี๋ยวนี้ผักผมออกมาได้สองสามอย่างแล้วครับ ก็ บางอย่างก็ได้เงินละครับ บางอย่างก็กำลังได้เก็บครับมันเป็นครั้งแรกมั้งฮะที่ว่าในหมู่บ้านนี้มันมีทางอำเภอเขาออกมารับซื้อทางกลุ่มแล้วชื่นใจเยอะๆเลยครับพอเห็นเป็นคล้ายๆอย่างเป็นรูปธรรมจริงๆมาปลูกได้ แล้วก็มาซื้อได้